มีเวลาว่างก็นอนค่ะ
นี่เป็นวิธีการกินหอยที่แซ่บที่สุดนะครับ เพิ่นนะโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
พี่แบงค์ไปซื้อโครงโลได้นั้นอย่าลงแบงค์มีคนกินน้ำมันแล้วไอ้กิ้งกับมากกันเลยมัน
อืมแซ่บแท้
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับพบพ้อกันยามแลงๆ
อืม
นะครับคือเก่า
จำแก้วบอง
นะครับตอนนี้อยู่ อำเภอเสลภูมิครับ
เราขาตั้งกล่องไว้อ่ะ มันท้องมีหกไม่บอก
อยู่ออฟฟิศพญาทิพย์นะครับผม
กินไปนั่งกับทายไปงั้นเหมือนกัน
มื้อนี้มาหาอ้ายครับผมมาหาพี่หนุ่มชนะชัยนะครับเพิ่นเอิ้นมากินข้าวแลงนำซั้นเด้พี่น้อง
มาครับมามามาพี่น้อง
อย่างได้ไหม
นะครับ
ยำเยี่ยม
มื้อนี้เราได้เมนูหยังแหน่
จะมีเจียวฮ้อนครับแล้วก็ปิ้งหนูนะ หนูนี่ ไปยิงแม่เมื่อคืนนี้
ได้หนูมาแต่ไสครับ
หนูนี่ ได้มาแต่หนูนะได้มาแต่ทง
พี่น้อง
ช่วงนี้น้ำท่วมบัดนี้หนูก็เลยขึ้น
หนู
หนูขึ้นปั๊บเดียวก็เลยเพิ่นก็เลยไปยิงไปนั่นไปไล่เอาไหมครับ
กินแม่กูลงมามึงมากินหนู หนูไม่กินกูมึงก็มากิน
เออมาครับมันอัศจรรย์พี่น้องแซ่บครับ
หอมอีหลีพี่น้องนะได้แต่กินก็เป็นตาแซ่บแต่ว่า กินบ่เป็น
ทำไมเดี๋ยว มึง
บ่เคยกิน
ต้องร้องอร่อยเราจะ
ต้องลองชิมเบิ่ง
ครับผมแต่ว่าก็สินี่แหละครับเมนูหลากหลายครับ
ติดใจ
มาหลายคนอยู่ สมาชิกอีกสองคนก็ไปซื้อ
โอ้ยสลัด
แนวแก่อยู่
ไปซื้อชาอูหลง
สลัด สลัดอีที่แปลว่า
พี่กิ่งครับผม
สวัสดีค่ะ
ปีนี้รวยถามหาอยู่เด้อเมื่อคืนนี่เด้อเมื่อคืนก่อนนี่เด้อ
จ้าอยากไปอยู่แต่ว่าขายของ
แล้วเกลือขวดปลาแดกมันมากค่ะ
เออ
เหนื่อย
อยากขายของพี่น้องเพิ่นทุบ
เออเอามากิน
เดี๋ยวมันเนี่ย
กำแพงเฮือนออกซะเด้เฮ็ดร้านขายของ เป็นการเป็นงานเป็นจริงเป็นจังอีหลี
ไม่ปล่อยเวลาว่างเลยนะคะ
พี่ปุ๋ยครับผม เจ๊ปุ๋ยครับ มื้อนี้ ว่างงานบ่ได้พี่น้องนะครับอันพี่กิ่งกับเพิ่งปิดร้านผมกับโอ้ยเวลาพ้นอ่อนทั่วเนาะจักไปไสแหน่ ว่าแต่มาฮอดบ้านก็กิ่งกลางหากัน
จังหน่อย นี่ก็บ่ได้ไปลำดอก
ครับไปเฮ็ดหยังครับ
ไปงานสังคมบัด
ไปหาสังคม เขาพรรษาดล นะครับ
มีเวลาว่างก็นอนค่ะ
นี่เป็นวิธีการกินหอยที่แซ่บที่สุดนะครับ เพิ่นนะโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
พี่แบงค์ไปซื้อโครงโลได้นั้นอย่าลงแบงค์มีคนกินน้ำมันแล้วไอ้กิ้งกับมากกันเลยมันสิ
อืมแซ่บแท้ อืมแบบสด
เป็นลูกกูรวด
อุ้ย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 ฮอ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 
ชิมเจียวอีเนียนมึงเด้อจางบ่
ขอกะหล่ำนะจ้า
จางบ่
ปุ้ยเขาว่าหันไล่มาแล้วอุ้ย
เอาผักมาแน่นอนจริง หาลมหาเรียนในโทรศัพท์เนี่ย
เจียวจาง
กูบอกเนี้ยมาตั้งบ่ไม่บอกขาตั้งโทรศัพท์
มีกูเอาไปของกู
เจียวจางเจียวจาง
เอานี่ลงแน่ นะ กูจะเอาถุงใส่ขยะ
นี่ใช่ของเราเรื่องนี่
เอาบ่ ใส่เลยบ่
มันก็ฟังแบบ
กูได้กินเบียร์สิง
วราพลครับ
โอ้
เรามาห่อกันเถอะ
ได้หมดครับได้หมด
กูนึกว่ามึงกินเบียร์สิง
เรามาห่อกันเถอะ
เรามาตำต่อยดิ
เอามากินหมูกิน
อ๋อ
เอามื้อนี้
อุ้ยบ่เอ
พี่เล่กับอาจารย์โรจน์ก็มาบึงเกลือได้มื้อนี้
ิญ
เอาก็เห็นขายของ
ก็บอกว่า
ขายดีดีมือนี้
ถามเมติกว่าพวกเจ้าสิมาย่ำไหนคันมาย่ำเวียนนี่ก่อนจะพาไปกินข้าวนะคือความคิดเมติกก็เลยว่าพวก
มันคือบัตรเพิ่นหือ
ขอเป็นโจกยังนะครับ
มาหลังแห้ง
แต่ว่าของขายดีดีมือนี้
อืม
ทางนี้ก็บ่ได้เลิกได้ยามง่ายดอก ร้านลาบแหม
ตั้งเลย
โอ้แซ่บ
พักไปเรื่อยๆ อย่างเราก่อน
ยังอีก
ถ้าถึงเรื่องน้ำในตู้เย็นเด้อ
เอ้ยบอกมาซื้อเป๊ปซี่มาอีกจริง
เออ
นั่งสั้น
เขาจักปั่นนะจ๊ะพี่เบียร์
นั่งสั้นเขากินหมูเลย
ขอคำปั้นแหน่จ้าติ โอ้
เขา
คุณร้องเพลงมานำทางเด้อพี่แลน
ขอเขาจักปั้นแหน่ว่าซั่น อ่ะ
เนาะยังมวนร้องเพลงสองคนนุ่ม
ไม่เลยหรอก
นุ่มรักคนสุดๆ
ครับพี่น้องนะครับเมนูวันนี้
ที่เรียกเขาบ้านแล้วบอกเขาว่าทำดีๆใช่ใจครับพนะเขาทำวิครับเอง จอดรถหน้าบ้านแล้วเอามาเดี๋ยวมาขับไปเลย
เมนูมื้อนี้ครับผมพี่น้อง
แต่ที่หลังเมาตอน
นะครับ หอยแครง
เนาะ เก่งขนาดนั้น
คุณกินเบียร์เย็น
หอยแครงแล้วก็
ก็มืดเหรอวะ
มีเนื้อครับ
เอาอันใส่อันขาไว้ตีถือจ้าผู้บอก
มีหมู นะครับวันนี้เรามากินแจ่วฮ้อนกันนะครับผมพี่น้อง
ไอ้ตีเห็นรถหุ่นไหนตีว่าเอาสร้างต้นนี้ บ่เบิ่งทะเบียน จังว่าเพิ่นถามตัวว่ารถผู้ใด
รถต่างเขามีล้อไหม
อย่าง
ที่หยังจ้า
บอกไม่ได้
พ่อหนูมันตายแล้วมัน
ตำแก้ว
บ่เห็น
ไม่ตับ
เออตำแก้วตำแก้วมันบอกไม่ได้เอาซิม
อันเขาเบิดแล้ว
เอ๊ะ หนึ่งเขาทา
มาพอดี นะครับพี่น้องมากินข้าวครับผม
เอา หนึ่งเขาทา
รู้กันมาเลยบอก
เอาแบบงาม
หนึ่งเขาไม่ได้กินปิ้งมาโดยเฉพาะได้เลย
พอแล้วกินหลายๆมันสิอ้วน
เอาออกไว้ลงกับ
ขออนุญาตลงมือครับพี่น้องเออโอ้โอ้
งา เป็นเจ้าภาพได้ดิ
ตกมือตกใจ
โอ้เอา
อื
ขอให้เจ้า
ม
ขอบคุณได้หลาย
ภาพจงเจริญ
เพิ่นไปเห็นผู้สาวขายเบียร์
คิดเงินให้ได้เงิน
เพิ่นไปเห็นผู้สาวขายเบียร์มันเว้าหยอกเขา
เออ
ได้สุด
เอาไอ้
ถ่ายคลิปข้าวหนึ่งครับแป๊บนึง
เนี่ยครับเบียร์
มาครับพี่น้องนะครับ
อีหยังนี่ ผักยังเนี่ย
เอาใครบัว
เอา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 ไล่สดด้วย
เอา
โอ้มันไล่สดถ่ายคลิป
นั่นมากระดาษมาอ่าน
ถ่ายคลิปข้าวหนึ่ง
ตัดออกเด้อหมองมัน
เป็นอย่างเรียวๆนั่งนี่แหละข้าวหนึ่ง
ง่ายนั่งเลยล่ะบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่แล้ว
นะครับพี่น้องนะครับผู้นึงกินหอยครับ
มานั่งถ่ายอันคลิปเลย
โอเค
ผู้นึงกินหอยผู้นึงกินผัก
นั่นเลยบ่
กินเลยครับ ตามไปเลยบุ้ย ตามสบู่เลยนะ
เอานั่งไหนนะ นั่งข้างผมก็ได้
เดี๋ยวเขาทายกัน
มา
เย็นบ่นี่
เรียนเชิญครับ คุณพี่สง่าวรารักษ์
เดี๋ยวอุ่นเลย
อืม
เงินผู้สาวเนี่ยคือเอาหยอดเขาอยู่
นั่งนี่ก็ได้น้ำกัน
สวัสดีครับ อนุญาตขอกล้องนะครับ
มายำเด็กกระแสบยำนั่นพี่น้อง
อืม
เป็นพ่อมือไปเที่ยวเด้เนาะ
มือเดียว
โอ้ใจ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 
ยัง
ไหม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 เนี่ย
เที่ยงกันจังน้อยโอดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยโอ้กู
แก้วไอ้งานครับเอาเลย
นะ
เที่ยงดอก
กินหอยแครงครับพี่น้อง
กินหอยบำรุงหอย
กินหอยบำรุงหอย
อ๋อ
เรียบร้อย
กล่องทั้งนี้กัน
ยิ้มละ
พอแล้ว
ยิ้มละ
เพื่อเอาคำใหญ่เลย
ได้แล้ว เฮ็ดคลิปกินหนูซื่อๆ
หนูโง่ไปนั่นนะซัดใส่แล้วเอายิ้มซ้ำ เอามาเมีย
ยุงกัดตีน
ทอด
เอาลืมกันทอดหอย
ไปไหมนะ
ทอดหน่อยมาโรยแม่เนียน
ไหม
แน่นอนวันนี้ลงไงตัวกูจะนั่งข้างนี้ก็ได้ เดี๋ยวแล้ว
มันบ่ฮอดกันนี่
กูจะกินแล้วได้แบบ
มันบ่ฮอดกัน
บ่ฮอดกันนะหันละเออ
หนัง
บ่เดี๋ยวแต่ใส่เลยใส่เลย
นั่น
ยุงกัด น้องถูกทะลุเลย